เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดู ผลไม้ หนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ บนคันนานะครับ มันกำลังออกดอกนะครับ เป็นผลไม้ต่างประเทศนะครับ จริงๆแล้วมันมีตระกูลนี้มี2ชนิดนะครับ ที่ผมเอามาทดลองปลูก อย่างละ2ต้น แต่ว่าไอ้ชนิดนี้กำลังออกดอกแล้ว จริงๆ ต้องทำค้างให้มันนะครับ เขาบอกว่าต้องทำค้าง แต่ในธรรมชาติจริงๆแล้วมันก็ไม่มีใครไปทำค้างให้มันหรอก มันก็ยังอยู่ได้เนาะ แต่ว่า ดูแล้ว มันเป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อยนะครับ ถ้าเราไม่ทำพุ่มทำค้างเนี่ย เดี๋ยวมันจะโน้มลงดินเลื้อยไปทั่วนะครับ ก็อาจจะ เอาไม้มาปักหลักแล้วก็ขึงลวดให้มันนิดหน่อยนะครับ อ่ะ มาดูชื่อมันเลยแล้วกันนะครับ ต้นราสเบอร์รี่นะครับ ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ ตัวนี้เวลาผลสุกมันจะสีชมพูนะครับ ราสเบอร์รี่ ส่วนตระกูลเดียวกันอีกชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ แบล็คเบอร์รี่นะครับ ยังไม่ออกดอกนะ แบล็คเบอร์รี่ ตัวนี้พันธุ์ไร้หนาม แบล็คเบอร์รี่ เนี่ยมันจะเลื้อยๆโน้มๆเนี่ย มันเป็นไม้ พืชตระกูลเดียวกับ <coughs> กุหลาบว่างั้นเขาว่ามันจะเลื้อยๆโน้มๆไปแบบนั้นแหละ ไม่ถึงกับเลื้อย แบบต้นบวบต้นอะไรแบบนี้เนาะ แต่มันก็เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อย ถ้ามี ค้างให้มันมันก็จะเกาะเกี่ยวไปนิดหน่อย ตัวนี้ยังไม่ออกดอก ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ทำระบบน้ำ แต่ว่าลดน้ำให้มันอยู่ มีการใส่ปุ๋ยขี้หมูอยู่นะครับ ก็จนกว่ามันจะ เติบโตจริงๆนั่นแหละ ถึงจะปล่อยตามธรรมชาตินะครับ แต่ทดลองดูว่า <laughs> ปีแรกที่ปลูกเนี่ยแล้งนี้ก็น่าจะต้องรดน้ำมันอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไม้ถิ่นเรา ไม่ใช่ไม้ธรรมชาติ ของภาคอีสานนะครับ ที่จะปลูกแล้วปล่อยตามธรรมชาติได้เลย พืชพันธุ์นะครับ ทุกชนิดถ้าเราปลูกถูกที่ถูกทางปลูกถูกวิสัยถูกพื้นถิ่นมันเหมาะสมกับพื้นที่ ตามคุณลักษณะของมันนะครับ ตามนิสัยของมันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำระบบน้ำนะครับ แต่นี่เหมือนปลูกผิดที่ผิดทางมันไม่ใช่ไม้พื้นถิ่นบ้านผมนะครับ เมื่อเอามาปลูกอย่างนี้การรดน้ำหรือว่าระบบน้ำจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำระบบน้ำหรอก มันแค่ไม่กี่ต้นนะครับ เอามาทดลองปลูกดู ตามคันนานะครับ ถ้ามันเข้าท่านะครับ ถ้ามันทรงคือว่างั้นเถอะก็จะขยายนะครับ ก็จะตอนกิ่งตอนตัวเองนี่แหละนะครับ ขยายพันธุ์ให้มันรอบคันนานะครับ โอ้ถ้ารอบคันนานี่ได้เป็นร้อยต้นเลยนะ แล้วเขาบอกว่ามันอายุยืนหลายปีนะครับ ไม้พวกนี้ แต่ว่าจะต้องมีการ แต่งกิ่งทำสาวให้มัน ถ้าอายุได้สัก ครบรอบมันนั่นแหละนะครับ ตัด ให้มันแตกใหม่เพราะงั้น กิ่งมันก่อนจะตัดเราอาจจะตอนก็ได้ ตอนกิ่งมันไปปลูกขยายพันธุ์ก่อน ค่อยตัดนะครับ ถ้ามันไม่ตัดแล้วมันต้นแก่แล้วไม่ค่อยเป็นหมากเป็นผลว่างั้น ออกดอกแล้ว ต้นนี้เอามาเล็กกว่าต้น <laughs> นี้อีกนะ ต้นนี้ต้นใหญ่เลย เอามาเนี่ย น่าจะต้นละ150เลยนะ ตัวนี้ ต้นละ150ต้นใหญ่นี่หมายถึงใหญ่แค่คืบมือนะ <laughs> ใหญ่แค่คืบมือ 150 ส่วนต้นนี้น่าจะพวกต้นละ เท่าไหร่ 70 บาทหรือ60 บาท 60 บาทพวกนี้ ต้นเล็กๆนะครับเนี่ย ต้นแบบเนี่ย 3-4 นิ้ว เพาะเนื้อเยื่อว่างั้น เล็กๆ ก็ถือว่าเป็น ไม้ผลอีกชนิดหนึ่งที่เขานิยมปลูกกันนะครับ มันมีพวก วิตามินซีเยอะ มีเบต้าแคโรทีนเยอะนะครับ แต่ว่ากลิ่นมันหอมด้วยอ่ะ ผมว่าเอาไปทำแยมก็ได้ ทำแยมได้ ทำไวน์ได้ กินสดได้นะครับ ทำ ส่วนประกอบใน เบเกอรี่ได้ แบล็คเบอร์รี่ แต่ตัวแบล็คเบอร์รี่ผมยังไม่เคยทานนะ แต่ตัวนี้โอเค เคยทานแล้วกลิ่นมันหอมมากเลย กลิ่นมันหอมเหมือนพวก คล้ายๆพวก ขนมปีโป้เลยนะ <laughs> กลิ่นมันหอมมาก เพื่อนซื้อมาทานนะครับ เมื่อก่อน กล่องนึง กล่องพลาสติกอ่ะ ไม่ได้ใหญ่มากนะ เล็กกว่าฝ่ามืออีกนะ สมัย10กว่าปีก่อนนะ ก็60กว่าบาทแล้วนะ กล่องละ65บาทหรือเปล่า ราสเบอร์รี่ ก็เห็นหลายสวนนะครับ เริ่มปลูกกันเยอะนะครับ แต่น่าปลูก อย่างน้อยๆติดสวนไว้ทานเป็นผลไม้ แต่อนาคตก็ว่าจะขยายนะครับ โซนไหนมีแดดส่องถึงแบบนี้แหละ ตามคันนานะครับ เขาชอบแดดหน่อยอยู่ ถ้าในร่มๆมันปลูก ไปในป่าแบบนี้คงไม่ได้นะครับ ถ้าปลูกรอบๆคันนาจะได้อยู่ แทนที่รอบคันนาเราจะมีแต่มะละกอ มีแต่พริก มีแต่มะเขือใช่ไหม อันนี้พริกก็ปลูกได้ พริกเราก็จะปลูกตรงกลางแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น พวกผลไม้พวกนี้นะครับ ราสเบอร์รี่พวกนี้ พริกก็ปลูกตรงกลางแบบนี้ได้ มะละกอก็ยังปลูกได้เหมือนเดิมนะครับ แต่เราก็จะมี ผลไม้นะครับ แบบนี้ เพิ่มเข้ามา ข้าวก็ใกล้ ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับใกล้สุกถึงคอรวงแล้วใกล้สุกทั้งรวงแล้วนะครับ สั่งที่เกี่ยวข้าวมามันจะมาทันไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่ คิดไว้ว่าจะไม่ได้ใช้เคียวเกี่ยวข้าวแบบปกตินะครับสั่งที่เกี่ยวข้าวแบบ โซนปักใต้เขาเกี่ยวกันเขาเรียกว่าแกละเกี่ยวข้าว สั่งมาแล้วแต่เขายังไม่ส่งเลยสั่งใน Lazada นะครับ เขาบอกอีก 2-3 วันถ้าไม่ทันแล้วก็เกี่ยวเอาเคียวธรรมดาเกี่ยวปกติก่อน ว่าผมไอตัวนาข้าวเนี่ยว่าจะเกี่ยวเอาเฉพาะรวงข้าวนะครับ เกี่ยวเอารวงข้าวแล้วก็เอาไปตากเลยเพราะว่าทำที่ตากข้าวไว้บนคันนาตรงนั้นแหละเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องมาลงมามัดข้าวตากข้าวอีกนะครับก็คือเกลี่ยวเอาเฉพาะรวงข้าวขึ้นไปเลย เอามาดู <laughs> เดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับ เป็นหนึ่งในผลไม้ไม่กี่อย่างนะครับที่ผมปลูก <laughs> ว่าปกติผลไม้มันก็จะเป็นผลไม้ป่านะครับเนี่ย ปลูกปนไปกับป่าอย่างเงี้ยมาว่าอย่างเงี้ยมันว่าไม่ใช่มาว่าดิต้นว่า มะเดื่ออย่างเงี้ย <laughs> มีแต่ผลไม้ป่า แต่ตัวเนี้ยเป็นผลไม้เมืองนอกเลยแหละ ก็ถือว่า โตเร็วอยู่นะครับแต่จริงๆถ้ามันโตแล้วผม ดูในคลิปสวนอื่นๆเขาปลูกเนี่ยมันท่วมหัวเลยนะเขาทำโครงทำค้างอะไรให้มันเนี่ยถ้ามันอายุหลายปีเลย อันนี้สูงระดับเอวผม นี่ก็ระดับเอวผม ถ้าปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้รดน้ำตลอดนะครับช่วงฝนก็ปล่อยตามธรรมชาติก็มีใส่ปุ๋ยขี้หมูแล้วก็ ปล่อยเลย เพิ่งมารดน้ำมันช่วงนี้แหละช่วงมันฝนหมดเนี่ยนะครับ อาจจะต้องรดน้ำสักอาทิตย์ละครั้ง แต่ว่าก็จะทดลองดูอยู่ว่าถ้าไม่รดน้ำเลยเนี่ยมันจะรอดได้ไหม อาจจะทดลองดูสักต้นหนึ่งอย่างต้นเนี้ยตัวแบล็คเบอร์รี่เนี่ย ปล่อยเลยแต่ว่าปีแรกเนี่ยรดน้ำก่อน ให้มันปีที่2ก่อนแล้วกันให้มันรากมันขยาย แข็งแรงเติบโตยิ่งกว่านี้ก่อนเนาะ อ่ะคลิปนี้นะครับก็คง ประมาณนี้นะครับพามาดู ผลไม้อีกหนึ่งชนิดที่ผมปลูกในสวนนะครับเอามาปลูกบนคันนานะครับ คันนาแทนที่จะเป็นแค่ที่กักเก็บน้ำในแปลงนานะครับ กลายเป็นหัวคะนาทองคำแบบผู้หลักผู้ใหญ่ว่าไว้นะครับ แทนที่เราจะได้ข้าวเฉพาะในนา เราได้ พืชผักสวนครัวด้วยรอบแปลงนาเห็นไหมได้เผือกด้วยเผือกนี่เยอะกว่า500ต้นเลยนะ เฉพาะขายพันธุ์เผือกไปเนี่ยก็ ได้เติบหนึ่งแล้ว <laughs> ได้เยอะอยู่ เห็นไหมรอบๆมี กระเจียวแดงด้วยโอ้โหเก็บกระเจียวแดงกินไม่หวาดไม่ไหวมีมากกว่า500กอเหมือนกันนะครับมีอะไรหน่อไม้ฝรั่งด้วยเอามาทดลองหยอดดู เพื่อนเขาสั่งมาปลูกแล้วเขาแบ่งเมล็ดมาให้นะครับก็เอามาหยอดนี่กำลังโตเลยหน่อไม้ฝรั่งนี่ก็ปลูกครั้งเดียวอยู่กันยาวๆเหมือนกัน มีพืชผักมากมายนะครับบนคะนา นอกจากจะได้พืชผักแบบนี้แล้ว ยังได้ผลไม้แบบนี้ด้วยเดี๋ยวต่อไปจะขยายให้รอบ คันนานะครับ แล้วมุมเนี้ยตรงนี้ปลูกได้อีกชนิดหนึ่งนะผมก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะเอาเก๊กฮวยมาปลูกแต่ปีนี้มันไม่ทันแล้ว เพราะว่าร้านที่จะสั่งอ่ะ สินค้าเขาหมดตลอดเลย ไอ้พันธุ์ที่จะสั่งนะครับมันมีช่วงปลายหนาวแล้วมันก็ปลูกไม่ทันแล้ว ไปปลายฝน ต้นฝนเนี่ยปีหน้าเดี๋ยวจะปลูกเก๊กฮวยให้รอบ คันนาอีก มุมหนึ่งนะครับเก๊กฮวยนี่ก็อยู่ได้ยาว ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวรอให้มัน เติบโตยิ่งกว่านี้ก็ค่อยขยายพันธุ์ให้รอบแปลงนานะครับแทนที่จะได้แต่ข้าว เราจะได้พืชพันธุ์มากมายรอบคันนาด้วยนะครับ อ่ะไปแล้วนะครับ